เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆพร้อมอยู่นะผู้ชมไม่เลือกซื้อเลือกอยู่ครับทำเลดีเลยครับ หลังนี้ติดถนน2ด้านไม่แออัดแน่นอน ด้านข้างอีกฝั่งนึงก็เป็นต้นไม้นะครับ เป็นต้นไม้ร่มรื่นครับ ไม่ติดบ้านใครนะครับตัวที่ดิน พร้อมบ้านใหม่เลยครับ บ้านนี้สร้างใหม่เลยนะครับ มี2ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องโถงใหญ่ๆแถมแอร์ให้ด้วยแถมเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย ถนนด้านหน้าก็กว้างขวางนะครับรถสวนกันได้สบายเลยถนนด้านข้างเป็นถนนหินคุก ยังมีพื้นที่เหลือๆนะครับเอาไว้จัดสวนหย่อมปลูกพืชผักสวนครัวทานกันได้มีพื้นที่ทำโรงจอดรถให้ด้วยครับ หลังนี้สามารถผ่อนตรงกับเจ้าของได้ด้วยนะครับบ้านใหม่สภาพดีเลยนะครับท่านใดมองหาบ้านโซนนี้อยู่บ้านผ่อนตรง ก็สายตรงเข้าไปได้ครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยมีบ้านสวยๆราคาถูกๆให้เลือกซื้อประจำเลยได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับอย่างหลังนี้ครับผ่อนตรงกับเจ้าของได้ด้วยเลย สนใจก็สายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับถ้าชอบฝากกดถูกใจให้ด้วยมีเนื้อที่ทั้งหมดนะครับ39 ตารางวา2ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องโถงใหญ่ แถมแอร์เครื่องทำน้ำอุ่นปั๊มน้ำแทงน้ำครับ แปลงนี้อยู่ห่างจากสี่แยกบ้านนาเพียงแค่2กิโลเมตรเท่านั้นเองอยู่ตรงข้ามกับโรงงานน้ำหอมครับอยู่ห่างจากเซเว่น2กิโลเมตรเช่นกัน ราคาเปิดมาที่ 1,850,000 บาทครับสามารถผ่อนตรงกับเจ้าของได้เลยเพียงวางเงินดาวน์ เริ่มทำสัญญาเริ่มต้นที่ 50,000 บาทเท่านั้นนะครับ ผ่อนเริ่มต้นที่ 10,000 กว่าบาทครับ 10,000 กว่าๆเท่านั้นเอง ผ่อนสบายๆครับ แทบจะผ่อนถูกกว่าธนาคารอีกด้วยนะครับแปลงนี้ นะครับภายในสวยครับตกแต่งด้วยวัสดุอย่างดีบ้านใหม่นะครับพร้อมเข้าอยู่ได้เลยไฟฟ้าประปาพร้อม กระเบื้องแกรนิโต้สวยๆ เคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานมีให้ครบครับ มุ้งลวดเหล็กดาดเตรียมไว้ให้แล้ว สนใจก็สายตรงเข้าไปได้ครับเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ